ในอดีตกาลเมื่อนานมาแล้ว มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง เจ้าเมืองเมืองนี้ครอบครองหินวิเศษอยู่หนึ่งก้อน หินวิเศษนี้มีอานุภาพช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย อาการบาดเจ็บเจียนตาย โรคร้าย โรคระบาดต่างๆ อาถรรพ์คุณไสย คุณผีคุณคน เพียงต้องแสงจากหินวิเศษนี้จะมลายหายไปทันที เมืองเมืองนี้จึงเจริญรุ่งเรืองมาก โรคภัยไข้เจ็บจึงไม่สามารถย่างกรายสู่เมืองเมืองนี้ได้เลย ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้ที่ต้องการครอบครองหินวิเศษนี้เป็นจำนวนมาก รวมถึงเมืองใกล้เคียง ต่างพยายามแย่งชิงหินวิเศษนี้มาเป็นของตัวเอง เหตุการณ์แย่งชิงหินวิเศษเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเจ้าเมืองต้องตัดสินใจแยกหินวิเศษออกเป็นสี่ชิ้น และแบ่งให้กับลูกๆทั้งสี่คนของเขา มันตรา มันตรี มันตรู และมันแตร โดยคาดหวังไว้ว่าหากวันใดวันหนึ่งเขาจะต้องตาย หินจะไม่ตกไปอยู่กับผู้ที่แย่งชิง และเมื่อต้องการใช้หินวิเศษ ก็ให้ลูกๆของเขานำหินมารวมกันอีกครั้ง แต่ใครจะรู้ว่าหินวิเศษเมื่อถูกนำมาแยกชิ้น มันจะกลายเป็นหินอาถรรพ์ครอบงำผู้ที่ครอบครองทั้งจิตใจและวิญญาณ เปลี่ยนผู้ครอบครองให้เป็นอมนุษย์ ภูตผี ปีศาจ กระหายเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตทุกประเภท และแทบจะในทันที ทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยเลือด รวมถึงเมืองใกล้เคียง ก็ทยอยกลายเป็นเมืองร้าง เมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่บริเวณนี้จะค่อยแปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นป่าอาถรรพ์ ปัจจุบัน ในความมืด แถวบริเวณนอกหมู่บ้าน มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งล่อนลงมาจากที่สูง ลงบนโขดหิน ในที่สุด ข้าก็ออกมาจากป่าอาถรรพ์ได้สำเร็จ คราวนี้ก็จะได้กินเลือดสดๆของคนเป็นๆสักที <laughs> เด่นกับดาว คู่สามีภรรยาได้ออกจับปลาตอนกลางคืน หลังจากจับปลาได้พอสมควรแล้ว ทั้งสองก็เดินทางกลับบ้าน ในขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านนั้น ก็มีเสียงลมขนาดใหญ่พัดผ่านด้านบนของทั้งสอง ทั้งสองแหงนหน้าขึ้นไปดูก็ไม่เห็นอะไรจึงเดินต่อไป แต่แล้วก็เกิดเสียงลมขนาดใหญ่พัดผ่านอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ จึงรีบวิ่งอย่างรวดเร็ว โดยมีดาววิ่งนำหน้า และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เท่าคนล่อนลงมาจากด้านบน ตะครุบคร่อมตัวเด่นผู้เป็นสามี พร้อมกัดเข้าไปที่ลำคอ เด่นร้องด้วยความเจ็บปวด และตะโกนให้ดาวผู้เป็นภรรยาหนีไป หนีไป ดาว
พี่เดน
ดาวได้รีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว แต่มีหรือฝีเท้าของคนธรรมดาจะไวกว่าการบินของเจ้าสิ่งนี้ หน้าร้านขายของชำป้าแจ่ม บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แสบกับลุงหลงได้จ้องตากันอยู่
แพ้อีกแล้ว ทำไมแค่ลุงหลงยิ้ม มันอดไม่ได้ตลอดเลย
ไอ้แสบ เอ็งกับข้ามันคนละชั้นกัน
โอ๊ยเจ็บใจ เล่นจ้องตากับใครก็ไม่เคยชนะเลย
และในขณะนั้นเอง ป้าสายก็เดินเข้ามาซื้อของที่ร้าน
อีแจ่ม หมูสดสองโล ไก่สดหนึ่งตัว เครื่องในหมูไก่ด้วย เอาสดๆนะ
ได้ได้แป๊บนึงนะ
ป้าสาย
โอ้ย เห็นหน้าพวกมึงสามตัว กูปวดหัวขึ้นมาทันทีเลย
ระหว่างรอของมาเล่นจ้องตากับฉันหน่อยจ๊ะ ใครเห็นฟันก่อนแพ้ ถ้าฉันชนะ ป้าสายเลี้ยงขนมพวกฉันห้าบาท แต่ถ้าป้าสายชนะ ฉันให้ป้าสายหอมแก้มพวกฉันคนละที
ทุย ใครอยากจะหอมแก้มพวกเอ็งวะ กูเอาหน้าไปถูกับตัวเหี้ยยังรู้สึกดีกว่าหอมแก้มพวกเอ็งอีก
ป้าสายกลัวแพ้เหรอจ๊ะ
เมื่อแสบท้าทาย มีหรือป้าสายจะทนได้
เชี่ย
เชื่อบ้านมึงสิ สวยอย่างกับเบลล่าขนาดนี้ และกูก็ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้กูอารมณ์ดี กูจะเลี้ยงขนมก็ได้ แต่รางวัลกูไม่เอาหรอกนะ เหตุผลก็อย่างที่บอก <laughs>
อ่ะ นี่ที่สั่งได้แล้ว
ไอ้แสบ เอ็งกับข้ามันคนละชั้นกัน
เมื่อกี้
เออ นี่ พวกเอ็งสามคน อย่ากลับบ้านมืดค่ำกันมากนะ เมื่อคืนนี้ไอ้เด่นกับอีดาวโดนตัวอะไรก็ไม่รู้กัด แล้วก็ดูดเลือดจนเกือบหมดตัวเลย ดีนะที่ยังไม่ตายทั้งสองคน มีคนไปเจอและรีบพาไปหาหมอได้ทัน แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย พวกเอ็งต้องระวังตัวกันด้วยนะ
ว้า น่ากลัวจัง ตัวอะไรไม่มีใครรู้เลยเหรอจ๊ะ
ไม่มีใครทันเห็นหรอก นี่แหละ พวกเอ็งต้องระวัง อย่ากลับบ้านมืดค่ำกัน
แม้ป้าแจ่มจะเตือนพวกสามเกลอด้วยความเป็นห่วง แต่สักพักเด็กอย่างพวกสามเกลอก็ลืมคำเตือนของป้าแจ่มหมดสิ้น ยังคงเล่นอยู่ที่ร้านป้าแจ่มจนดึกดื่น คำว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หรือแม้แต่คำว่าสีซอให้ควายฟัง ก็อาจนำมาใช้กับเด็กอย่างสามเกลอได้
เฮ้อ พวกเอ็งนี่ งั้นคืนนี้นอนกับข้าที่นี่ละกัน
พวกฉันจะกลับไปนอนบ้านกันจ้า เดี๋ยวแม่เป็นห่วง ป้าแจ่มไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ พวกฉันตายยาก
ถ้างั้นพวกเอ็งก็รีบกลับบ้าน อย่ามัวเถลไถลเล่นไปตามทางล่ะ อย่าลืมที่ข้าเล่าให้ฟัง
จ้า
แล้วสามเกลอก็พากันเดินทางกลับบ้านของตัวเอง ระหว่างทางสามเกลอก็เดินไปวิ่งไปเล่นกันไปตามประสา คำเตือนของป้าแจ่มนั้นในตอนนี้ไม่หลงเหลืออยู่ในหัวของทั้งสามอีกแล้ว และบนต้นไม้สูงใหญ่ไม่ไกลนั้น มีสิ่งสิ่งหนึ่งจ้องมองมายังพวกสามเกลอ คืนนี้เป็นเด็กสามคนหรือ โชคดีจริงๆ ต้องรีบกินให้เยอะๆก่อนฝนจะมา แล้วเจ้าสิ่งนั้นก็บินทะยานขึ้นฟ้า เสียงลมขนาดใหญ่ดังพัดผ่านอยู่บนหัวของสามเกลอ
เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงนกบินหรือเปล่า ถ้าเป็นนกก็น่าจะตัวใหญ่มากเลยนะ เสียงดังมากเลย
เสียงลมขนาดใหญ่พัดผ่านด้านบนอีกหลายครั้ง และแล้วสิ่งที่ป้าแจ่มได้เคยเตือนพวกสามเกลอก็ได้ย้อนกลับเข้าหูขวาที่ทะลุผ่านไป กลับลงไปสู่สมองอีกครั้ง ความกลัวก็ได้เริ่มเข้ามาเยือนพวกสามเกลอ
กูว่าพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวแม่เป็นห่วง
ทั้งสามออกสตาร์ทวิ่งพร้อมเพรียงกันอย่างไม่ได้นัดหมาย แต่มีหรือที่เจ้าสิ่งนั้นจะปล่อยผ่าน มันได้บินล่อนพุ่งตามมาด้านหลัง และเตรียมตะครุบแก๊งสามเกลอ โดยมีแสบเป็นเป้าหมายแรกเพราะวิ่งอยู่ด้านหลังสุด
ดีนะ ที่แม่บอกให้ข้าตามมาส่งพวกเอ็งให้ถึงบ้าน เพราะกลัวจะเกิดอันตรายจากไอ้ตัวดูดเลือด
พี่ชาติ
มึงเองหรือตัวดูดเลือดที่ออกอาละวาดแถวนี้ แหมบินได้ซะด้วย
มึงไม่ใช่คน เป็นผีด้วย อ้อ ผีเปรตหรือ อย่ามาขวางกู กูจะดูดเลือดพวกมัน เลือดเด็กนี่แหละจึงหอมหวานอร่อยที่สุด <laughs>
เออ สยอง พี่ชาติช่วยด้วย
มึงเป็นใคร หรือตัวอะไรวะ
กูชื่อมันตรี และกูเป็นกระหัง
ไม่เชื่อหรอก ไม่เห็นมีกระด้งเลย
อยู่นี่
แล้วสักตำข้าวล่ะ
อยู่นี่
เออ เป็นกระหังจริงๆด้วยว่ะ
เห็นไหมไม่เชื่อกู <laughs>
พวกเอ็งรีบวิ่งหนีเร็ว เดี๋ยวจะถ่วงเวลาไว้ให้
กูไม่ให้หนีหรอก ใครขวางกูก็จะไม่เว้นเหมือนกัน แล้วสามเกลอก็ออกสตาร์ทวิ่งอีกครั้ง แหมตัวใหญ่เชียวนะมึง นี่สิถึงจะเป็นเปรตแบบที่กูเคยเห็น ไม่ใช่เหมือนคนปกติแบบตะกี้ กูเป็นเปรตประทัตตูปชีวิเปรตโว้ยมีดีกว่าเปรตทั่วไป เอานี่ไปกิน ตัวใหญ่ เป้ามันก็ใหญ่ด้วยวะ <laughs> พูดจบ กระหังมันตรีก็รีบบินไปหาพวกสามเกลอที่กำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต และในขณะที่กำลังจะเข้าถึงตัวสามเกลออยู่นั้น แม่แสบที่ออกมาตามหาลูกของตัวเอง เพราะกลัวและกังวลเกี่ยวกับตัวดูดเลือดที่เป็นข่าวทั่วหมู่บ้านอยู่นั้น ก็ได้เห็นเหตุการณ์พอดีและรีบวิ่งเอาตัวเข้ามาขวางไว้ แม่แสบได้ถูกกระหังมันตรีกัดและดูดเลือดทางด้านหลัง
แม่
เกือบไปแล้วไม่ล่ะพวกเองดีนะอีสานมันท้องเสียมันขี้อยู่แถวนี้พอดี ย้อนกลับไป อี พี สาม หลังจากหม้ออาคมได้หล่นลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่ง หม้ออาคมก็ได้ลอยไปที่ท่าน้ำบ้านป้าสาย
โอ้ไอชัดชัดเลยมอแบบเดิมลายแบบเดิมรู้เลยอะไรอยู่ข้างใน
อีสายช่วยกูด้วยปล่อยกูออกไปทีกูสำนึกผิดแล้วกูไม่อยากอยู่ในหม้อช่วยกูทีกูขอร้อง
แหมเมื่อคืนตอนสิงกูไม่เห็นจะร้องขอกูแถมทำกูโดนกระทืบเกือบตายอีก
ช่วยกูทีกูขอร้องกูขออยู่ด้วยมึงจะให้กูทำอะไรก็ได้ช่วยมึงขายของดีกูก็ช่วยได้
กูขายของดีอยู่แล้ว
กูจะช่วยมึงหาผัว
ฮะ
เปรตก็แล้ว มาคราวนี้ผีปอบอีกหรือ มันอะไรนักหนาวะ กูกินยังไม่อิ่มเลย
เชี่ย ผี
มึงก็ผีไอ้ชัด
เชี่ย หลบแบบ The Matrix อย่างเท่ ตากูแล้ว
ไอ้เปรต
ชัด มึงด่ากูหรือ
ผีกระหังตัวนี้ไม่ธรรมดา มึงกับกูต้องร่วมมือกันแล้ว ก่อนกูจะมาเป็นปอบ กูก็เป็นหมอผีเหมือนกัน มึงทำตามกูนะ กูจะไล่คาถาเอง ฟิวชั่น เมื่อไล่คาถาและโพสท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บังเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง ทั้งสองได้รวมร่างกันและแปรเปลี่ยนเป็นสุดยอดผีที่ร้ายกาจยิ่งขึ้น งั้นกูก็ต้องเอาจริงแล้วสินะ สิ้นสุดคำพูด มันตรีก็ได้แปรเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น และแล้วมันตรีก็เริ่มจะสังเกตเห็นว่าฝนกำลังจะมา ชิบหายละ ฝนกำลังจะมา ต้องหนีไปก่อน มันตรีได้ทะยานบินขึ้นฟ้าเพื่อที่จะบินหนี แต่เหตุการณ์ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น สายชาติได้ขยายตัวเป็นเปรตขนาดใหญ่ เอื้อมมือจับมันตรีไว้ ปล่อยกู ไม่เห็นเหรอว่าฝนจะมาแล้ว อ้าว สวยละ อ๋อที่แท้จุดบอดของมึงก็คือฝนหรือกูปล่อยก็ได้ แต่ไม่ทำแล้ว พูดจบ ฝนก็ได้ตกลงมาหาใหญ่ ทุกสิ่งในบริเวณรอบๆเปียกปอนไปด้วยฝน รวมถึงมันตรีด้วยเช่นกัน มันตรีสัมผัสกับน้ำฝนที่หยดลงจากฟ้า ก็ได้กรีดร้องด้วยความทรมาน ควันไฟมหาศาลได้พวยพุ่งออกจากร่างของมันตรี สักพักร่างของมันตรีก็ได้เสื่อมสลาย เหลือทิ้งไว้เพียงหินปริศนาก้อนหนึ่ง หืม หินอะไรวะ มันคือหินอาถรรพ์ที่ครอบงำผู้ที่จับมันและเปลี่ยนให้เป็นภูตผีหรืออมนุษย์ยังไงล่ะ ไออาจารย์คง อ้าวเชี่ย ไม่ต้องห่วงหรอก มันจะครอบงำเฉพาะคนเป็นเท่านั้น ผีอย่างพวกเองโดนได้ สำหรับคนเป็นอย่างข้าต้องใช้ผ้าอาคมจับมัน ณบ้านของแสบ เย่ละสิ โดนกระหังที่เป็นหนึ่งในสี่ของผีหรืออมนุษย์ที่เกิดจากหินอาถรรพ์กัด มันจะติดอาถรรพ์ด้วย ถ้าไม่ตายทันทีก็จะตายภายในหนึ่งเดือน ไม่มีอะไรรักษาได้ด้วย นอกจากหินวิเศษเท่านั้น ไอ้เด่น อีดาว รวมถึงเองนี่มันซวยจริงๆ
แล้วจะหาหินวิเศษจากไหนมารักษาแม่ไอ้แสบมันล่ะ
ก็หินอาถรรพ์จากผีกระหังนี่แหละ คือหนึ่งในหินวิเศษ อาจารย์ข้าเคยบอกไว้ว่า เมื่อนานมาแล้ว หินวิเศษถูกแยกออกเป็นสี่ชิ้น กลายเป็นหินอาถรรพ์ มันครอบงำผู้ครอบครองและเปลี่ยนให้เป็นผี อมนุษย์ หรือปีศาจ การจะรักษาได้นั้นคือ ต้องรวบรวมหินให้ครบสี่ชิ้น นำมารวมกัน มันจะกลับกลายเป็นหินวิเศษอีกครั้ง จะช่วยรักษาและล้างอาถรรพ์ด้วย
งั้นก็หมายความว่า
เออ ต้องไปหาอีกสามชิ้นในป่าอาถรรพ์ และก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นผีหรือตัวอะไร กระหังนี่มันชื่อมันตรีใช่ไหม ถ้าเป็นตามตำนานที่อาจารย์ข้าเล่า ก็จะเหลือมันตรู มันแตร และมันตรา สี่พี่น้องที่โดนหินครอบงำอยู่ที่ป่าอาถรรพ์ กระหังมันมีจุดอ่อนคือน้ำฝนที่หล่นจากฟ้า งั้นอีกสามคนที่เหลือก็น่าจะมีจุดอ่อนเหมือนกัน
ลุงคงช่วยแม่ผมด้วย
แม่เองเป็นน้องข้า ข้าต้องช่วยอยู่แล้ว ถึงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม